เมื่อวันเดือนเปลี่ยนผันฤดูกาลเปลี่ยนแปลง ดวงชะตาชีวิตของคนเราก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยน เช่นเดียวกัน สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาพบกับภาพรวมของคนทั้ง 7 วันในเดือนสิงหาคม 2568 เรามาเริ่มต้นด้วยคนวันอาทิตย์ครับ คนวันอาทิตย์ภาพรวมนะครับ เดือนนี้อุปสรรคของคุณมีไว้ฝ่าฟัน ไม่ได้ใช้ไว้ให้คุณถอย แสงสว่างของชีวิตมักอยู่เบื้องหลังของเมฆหมอก คนวันอาทิตย์นะครับ เป็นกำลังใจอย่าเพิ่งยอมแพ้ แม้จะเหนื่อยแค่ไหน แค่คุณสู้ก็เป็นเหมือนการเดินสู่เส้นชัยแล้ว คนวันจันทร์ครับ เดือนนี้ต้องพยายามจัดการทุกอย่างให้ลงตัวแล้วทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับชีวิตจะสวยงาม ชีวิตของคุณเหมือนภาพจิ๊กซอว์ที่ต้องวางให้ถูกที่ ถึงแม้จะล้าก็ยังสร้างภาพที่สวยงามให้กับโลกไว้ได้ จงเชื่อในความสามารถของตัวคุณเอง คนวันอังคารครับ ทุกอย่างดูง่ายในสายตาคนอื่น แต่รู้สึกว่าจะยากที่คุณต้องเข้าไปแบก ความจริงอยู่ในมือคุณ ความสามารถอยู่ที่คุณทำ ไม่ต้องพิสูจน์ให้ใครเห็น พิสูจน์ด้วยการลงมือด้วยตัวของคุณเอง และผลลัพธ์ที่ออกมาจะเป็นเครื่องยืนยันการันตีว่าคุณนั้นคือผู้ถูก คนวันพุธครับ ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นไม่ใช่จุดจบของเรื่องราว แต่มันสอนให้คุณรู้สึกวางและเบาขึ้น บางอย่างต้องปล่อยครับถึงจะเติบโต เดือนนี้นะครับให้เวลาการปล่อย การทำความเข้าใจอาการปล่อย แล้วคุณจะโล่งใจขึ้นแน่นอน คนวันพฤหัสครับ ชีวิตช่วงนี้ยิ่งมืด คุณยิ่งต้องเชื่อว่ามีแสง ดวงดาวไม่เคยส่องแสงในเวลากลางวัน คนพฤหัสนะครับ เดือนนี้แม้จะไม่เจอเรื่องง่าย แต่ตัวคุณเองจะเจอในแสงที่แบบคนอื่นมองไม่เห็น จงเชื่อมั่นในแสงของตัวคุณ คนวันศุกร์ครับ แค่คุณยิ้ม คุณก็แข็งแกร่งกว่าใคร ใจที่ยังยิ้มได้ของคนวันศุกร์แม้จะมีรอยแผลมากมาย คือหัวใจที่สวยที่สุด คนวันศุกร์นะครับ ใช้พลังแห่งรอยยิ้ม เปลี่ยนแปลงโลกของตัวเอง เพราะคุณคือแสงสว่างในวันที่ หม่น คนวันเสาร์ครับ ทางอาจจะไม่มีให้เห็น แต่คุณเองนั่นแหละที่เป็นคนที่กำลังสร้างทาง ทุกก้าวย่างของคุณคือแผนที่ใหม่ ที่คุณเป็นคนรังสรรค์และวาดไว้ เดินช้าๆนะครับ แต่ขอเพียงว่าคุณอย่าหยุด เส้นทางนี้มันจะพาคุณไปได้ไกลกว่าที่ตัวคุณคาดและคิดไว้ ตามอ่านรายละเอียด ภาพรวมแต่ละวัน ได้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับ ส่วน คลิปโดยละเอียดของแต่ละวัน สามารถติดตามอ่านติดตามรับชมได้ ในช่องมหาเฮงในเร็ววันนี้นะครับ ข้อจอ ข้อใจ กดกรกตช่องมหาเฮง ดูแลมือไว้นะครับ ทุกช่องทาง เพื่อคุณจะไม่ได้พลาดคอนเทนต์คำพยากรณ์ดีๆจากมหาเฮงดูลายมือ